สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากินจามเอ็นกันพี่น้อง
เขียนมึงเบิ่งพริกป่นให้เอื้อย
จามเอ็นเลย เอ็นหยังนี่
เบิ่งพริกป่นให้เอื้อย
เอ็นงัวหรือเอ็นควาย
ปั่น
มันมีหลายเอ็นไหนล่ะ
ให้ฉันรู้นะ ออกชื่อว่าตลาดห้วย
นี่พี่น้อง โอ้โห นี่ จามเอ็นพี่น้อง เมียเฮ็ดจามเอ็นให้กิน
ใส่มะนาวบ่
ปลา อันนี้น้องนี่ มาเด้อพี่น้อง
ทุกคนกำลังเฮ็ด
บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย ไม้ละ 10 บาท
บ่ 20 บาทซะ
ไม้ละ 20 เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง จามเอ็นพี่น้อง ทางนั้นก็เฮ็ดหยังกินน่ะ
เฮ็ดแจ่ว
ฮะ ทางนั้นเฮ็ดหยังกิน ตำบักถั่ว อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน น้าสาว น้าสาว มองก่อนดิ มองก่อน
เจ้าอายกล้อง
มองก่อน
เจ้าอายกล้อง
ป้าพี่น้อง
กับค่อย
อ่ะ มองก่อน มองก่อน มองกล้องก่อน
อีกแล้ว
เฮ็ดหยังกินน่ะ เฮ็ดหยังกิน
เอาไปเบิดแหละ ข้อยเอามาตำแล้ว
ว่าเฮ็ดหยังกินน่ะ
ตกใจ
ตำบักถั่ว
โอ้ย ตำเท่านั้นไผกินไผอยู่บ่อ่ะกู
ก็ร้านไผเขาบอกพอแหละ เขาก็พอแหละ
พวกขี้ถี่
นี่พี่น้อง วันนี้มีแต่สาวๆ พี่น้องเอ้ย เต็มบ้านเลยพี่น้อง
พอแล้ว
ผู้ชายมีเท่าผู้หญิง
ก็ใส่พริก 2 เม็ดหนึ่งเลยจริงๆ
เจ้าเฮ็ดบ่นี่ แม่นบ่ เจ้าเฮ็ดบ่ ใส่หยังแน่
บูแหละ
ปลาพี่น้อง จามเอ็นบ้านเฮา นี่แหละ
ป้า
นี่พี่น้อง
บอกลุงใช้ยังแน่วะสิ
นัวเกลือ
เออ
สูตรแบบทางบ้านเฮาบ่นี่
เออ นัวเกลือ
พี่น้อง นี่ก็เริ่มตำแล้วพี่น้องนี่
โอ้ กูไปหั่นกระเคียงกูที่นี่
น่าน พริกกระเด็นใส่ตา
อย่าบอกว่าอะไร
นี่แหละพี่น้อง สาวโสดพี่น้อง สาวแก มองกล้องก่อนชี
โอ้ย มองเลยดิ
โอ้ย มองอยู่บ่เต็มกล้อง พี่อายเลย
หน้าใหญ่
โอ้ย
กล้องแล้ว อุ้ย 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 น้ำมัน น้ำมัน
นี่พี่น้องนี่ ตำบักถั่ว ตำ โอ้ หลายคนเลยพี่น้อง มีแต่แม่ครัวทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวคมบ่
ถ้ามีลูก ถ้ามีผัวก็เลี้ยงผัวกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่น้าสาว ฮะ
บ่
จะเอาว่าผัว อยากจะประกาศหาตาม
โอ้
ตามช่องยูทูบ
อยากเป็นภาระ
เอากระปูมาใส่น้ำปูในตู้
กระโปรงในตู้ มันยังบอกเลยพริกยังเป็นเม็ดอยู่
แล้วมันเอ๊ะมันก็มาตำพริกก่อนแล้วค่อยเอาถั่วลงทีหลัง ตำแล้ว ตำแล้วมันดีๆมัน
โอ้โห อ๋อ
2 เม็ด
แม่ครัวมือใหม่พี่น้องมือใหม่
ไม่บอกให้ยาวมันไม่บอกให้โยน
เอาเก๋อ
เว้ยเนาะ
โอ้ ป้าอีสานมึงวางเพลิงสิเตะกูล่ม
มีคนไง
นี่ก็ไก่จะสุกแล้วพี่น้อง ว้าน่ากินอะไรมันนี่ แซ่บๆเฮ็ดยังอีกนี่นะ แจ่ว
เผ็ดเจ้าโคมพุ่น ลาบเลือดเจ้าอยู่พุ่นเจ้าไม่ต้องอยากกินน้ำซุปก่อนหรอก ไปกินน้ำได้ ให้มันไปให้มันไป
โอ้โห คือใจหาลายแท้ใจลายแท้
นัวแล้ว อยากไปลูก ไม่อยาก เอาไปเถียง มาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่ก็สาวบ้านคำน้อยพี่น้อง
แล้วก็ ยางยังไม่ได้ปรุง สวัสดี
โสดอยู่พี่น้อง โสดตอน อันนั้น
ตอนผู้เพอตัวนั้น
ตอนผัวเพอพี่น้องเอ้ย
ตัวเฟอเจอกัน
กินแล้ววันนี้ก็สิเงียวๆเฮ็ดงานแล้ววันนี้ได้
แซ่บๆเลยทุกคนเลย
จะโมงเลย
เที่ยง
นี่นะพี่น้องเนาะ
เห็นมานางกระปูอ่ะ
นี่นั่งเฝ้าอยู่พี่น้อง
เอาอย่างน่ะ
คนส่งปีนะ
นี่ในกระปุกเอามะนาวกระปุกข้างบนหน่อยหนึงเลย
นี่
ใส่พริกเดียวก็พอแหละมันจะสุก
เห็นปะ กระปุกตรงขวดน้ำมันแม่นปะหรือเปล่า กระปุกมันอยู่ใส่ นี่นี่เออเนี่ยอยู่
อันนี้ยังบ่ย่างเลย
เล็กๆ
ตอนยังบ่ย่างแล้วตอนย่างแล้วนี่มันจะเป็นสีนี่พี่น้อง
ใส่พริกเดียวก็พอแล้วมันจะสุก
เออ
สุกงามนำเรา
10 บาท ไม่ยังอีกเลย
บ้านก็จะหกหน่อยนึงพี่น้อง
บ้านคนทำงานค่ะ
ทำงานก็ที่ทำงานก็ตรงนี้พี่น้อง
แล้วไปไอ้ปนไปแล้ววะ
ที่พักก็อยู่นี้พี่น้องเอ้ย
ที่กินที่อยู่ที่ทำงานมันอยู่รวมกัน
ที่กินที่อยู่ที่นั่นก็อยู่ที่เดียวกันหมดเลยพี่น้อง
อย่ามาตี ตีอะไรมีแต่เงินนี่เลยพี่น้อง
FC บอกว่าไปทำไมบ้านรกจังรกเลยพี่น้องเอ้ยที่ทำงานก็ตรงนี้
อะไรคะ
ที่กินก็ตรงนี้
ก็อยู่ในกล่องอะไรนะ
บ้านอยู่บนช่องฟีดอ่ะ
ที่พักที่นอนก็อยู่ตรงนี้พี่น้อง
บ้าข้างล่างกูลงข้างล่างเมื่อมันน่ะ
ทางที่บน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
จีมันก็สิมันจะกลายเป็นชีพี่น้องไปคนพี่น้องหลาย
ใส่กล่อง
คนมีพี่น้อง
โอ้ย
เห็นมั้ยน่ะ
หน้ามันหยดแหละ
หลายโตนะหลายโต น้อง
ตำมักทั่ว
เดี๋ยวพ่อกูจะเห็นฉอยเลยว่าจะมาเจอ
เอาอันนี้แล้วเลย
อย่าหันจะติดอ่ะจะหันใจนั่นมันจะเป็นหอย
แล้วเลยพี่น้องเห็น
ไม่มันบันทึก
ถึกแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ย ไว้ใจเซ
คือจะกินลาบเลือดน้ำพยาบอลเรากินเอามาตัวนี้
สองตัวบ้างสาม
ไม่ใช่ลูก
ลุงจะกินนะ ลาบเลือดจะบอกกินไข่ขวดนะ
นี่เห็นเขากัน
กินอยู่หน่อยหนึ่ง
หน้าแล้วบ่มะเขือเทศ ให้หนึ่งเออช่องต่อ
ใส่เลย
ช่องบวง
ลูกเดียวก็ไม่ได้จะกินแล้วปกติก็ต้องใส่ละ
โอเคพี่น้องจะรอเบิ่งตอนกินเลยพี่น้องเด้อ รอเบิ่งตอนกินนะครับ
น้ำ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 
นี่พี่น้อง คนเฝ้ากัน น้ำลายไหลอยู่
เขาจะกินไม่ค่อย
<laughs> คนเฝ้ากันน้ำลายไหลอยู่พี่น้องเอ้ย จะรอเบิ่งตอนกินเด้อครับผม แซ่บๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ จามเอ็นบ้านเฮา
มันต้องใจเย็นๆ มันจะมาใจร้อน
ใส่ ลืมใส่ปลาแดก ป้า ลืมใส่ปลาแดกพี่น้อง ตำบักถั่วลืมใส่ปลาแดก
ลืมใส่ปลาแดก
นี่ๆ ชิมก่อน บ่มีปลาแดกด้วยพี่น้องเนาะ
เป็นไง
ใส่เกลือเอาก็ได้ บ่มีปลาแดกก็ได้
เราชิมตอนใส่ปลาแดกมันจะเป็นอีก แซ่บตลอดเด้อ
กินอะไรกัน กินแต่เป็นนัวกับมะนาว
ตำบักถั่วลืมใส่ปลาแดก
โอ้ยเด้อ
ตำจนแหลกหมดแล้ว
ใส่หลายบ่
สองบ่วง สองบ่วงหน่อยนะ เพราะว่ามันบ่วงใหญ่ บ่วงใหญ่ บ่วงเดียวพอมันสิเค็ม
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับกินแล้วนะพี่น้อง มี โอ้ มีลาบด้วยนี่หว่า มีลาบเลือด ลาบ มีก้อยนำพี่น้อง
เอาหน่อยเดียว หน่อยเดียว หน่อยเดียว
กูคือเสียบโตมันมาอยู่ กูบ่มีว่ะ
นี่นะทุกคน มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน แซ่บๆ เลย
มันก็บ่มัน
มาครับผม
ได้แล้ว นี่
ถ้าว่าเผ็ดมา
เอาคืนห้างเดียวมา
บักละ บักละ กินข้าวไม่เอิ้นลุงป้าเลยนะ อุ้ย
ลุงว่ากินข้าว
มาเด้อสิ
ปุ๊ดออกมาเลยเหรอลูก มันยังออกมาจากปากอ่ะ
โอ้โห
เอาจากไหน
เอามา
เป็นอะไร
ไหนบัวละบัวละกินไปเดือบัก
วิน
อ๋อ มันพริกคือเผ็ดแท้
เออ เผ็ด อ้าว เอาแต่พริกเขียว
มันสด อื้อหือ เผ็ดมาก
ใช่แล้ว เอิ้นป้า เอิ้นหยังทางบ้านที่เรามากินนำ
ลุงป้ามาจะ
เออ เอิ้นลุงเอิ้นป้าติละ เอิ้น FC ติ FC พี่อายอ่ะ น่าสาวขี้คุยแต่ว่าเราบ่
สาวหิวข้าว
โอ้ย
หิวข้าวอยู่
หิวข้าว หิวข้าวก็กินไป
มากินไหมจ๊ะ มากิน
มาไปเฮ็ดงาน
กินก่อน
กินแล้วนั่งยาว
ว่าบ่กินติเจ้า
ๆ คอยครัวนี่
แซ่บบ่นี่
แซ่บ
บ่นะเจ้า แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ป้าเจ้ากับป้าคนนี้ตำจังใด
คือกัน
คือกัน
บ่คือกัน
บ่คือ <laughs> เอา โอเคพี่น้อง มา บ่าวเสริฐก็จะกินคือกันในบาดนี้ บ่มีไผเป็นตากล้องให้บ่าวเสริฐ บ่าวเสริฐก็จะจบคลิปแล้วบาดนี้ ไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้นำ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ